หากพูดถึงไฮบริดคุณสมบัติสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นการชดเชยความผิดพลาดนะครับ ซึ่งนั่นเป็นจุดเด่นที่ top form เหลือเกินสำหรับ PXG รุ่น 0211 อย่างที่นักกอล์ฟทุกคนเข้าใจนะครับว่าไฮบริดนั้นถูกนำมาใช้แทนเหล็กยาว สำหรับคนที่ตีเหล็กยาวไม่ได้ การใช้ไฮบริดจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ ดังนั้นนักกอล์ฟที่เลือกใช้ไฮบริดมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับวงสวิง ไม่ว่าจะเป็นตีไม่แม่นลูก หลังลูกบ้างหรือ top ลูกบ้าง หรือ swing speed ไม่เร็วพอทำให้ตีไม่ได้ระยะ นั่นคือที่มาในการดีไซน์ของ PXG 0211 Hybrid เพื่อทำลาย pain point เหล่านั้นให้กับนักกอล์ฟสมัครเล่น ไฮไลท์ของไฮบริด 0211 อยู่ที่การออกแบบลักษณะคล้ายรางไว้ที่ด้านใต้ของหัวไม้นะครับ ซึ่งคอยทำหน้าที่ให้บริเวณท้องไม้นั้น สามารถวิ่งผ่านหญ้าได้ดีขึ้น เพื่อชดเชยการเข้าบอลที่ไม่สม่ำเสมอของนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไป ยิ่งกว่านั้นรางนี้ยังช่วยส่งถ่ายพลังในการ Impact ให้มากขึ้นอีกด้วย แถมยังช่วยดึงจุดศูนย์ถ่วงให้อยู่ต่ำเพื่อให้ตีลูกได้ลอยง่ายและเพิ่มสปิน ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากเวลาอยาก approach ให้ลูกหยุดบนกรีน นอกจากนี้ในส่วนหน้าไม้ยังเลือกใช้วัสดุ stainless steel เกรดที่มีความแข็งแกร่งสูงพิเศษ เพื่อให้ Impact แล้วเกิดแรงดีดเพิ่มระยะได้ไกลขึ้น ขณะที่การนำวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้ในส่วนด้านบน ก็ช่วยลดน้ำหนักมวลรวมลงนะฮะ PXG 0211 Hybrid มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้จดแล้วรู้สึกหัวมีขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงเห็นส่วนของหน้าไม้ เป็นเทคนิคในการออกแบบเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้นักกอล์ฟเวลาจดลูก จดแล้วรู้สึกว่าสามารถตีลูกให้ลอยได้ง่ายๆเลยครับ ทั้งนี้เวลาตีไฮบริดเราต้องตีจากบนพื้นหญ้า จะแตกต่างจากเวลาใช้ไดรเวอร์ที่ตีจากบนที ดังนั้น PXG จึงให้หมุดถ่วงน้ำหนัก ย้ายมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า เพื่อเลื่อนจุดศูนย์ถ่วงให้มันอยู่ด้านหน้ามากยิ่งขึ้น ที่สุดแล้วแม้วัตถุประสงค์ของไฮบริดจะไม่ใช่เรื่องของระยะที่ต้องให้ไกลที่สุดนะครับ เนื่องจากความสำคัญจริงๆของไฮบริดคือเราต้องการให้มาปิดระยะที่เรายังขาดอยู่มากกว่า ระหว่างเหล็กกับหัวไม้แฟร์เวย์อย่างไรก็ตามจากการทดสอบโดย Today Golfer พบว่าไฮบริด 0211 ทำ ball speed ได้ดีที่สุด ให้ระยะไกลกว่าไฮบริดแบรนด์อื่นๆ ราว 7%นะครับ เมื่อเทียบกันใน loft เดียวกัน ทั้งนี้ไฮบริด PXG รุ่น 0211 นั้นมีด้วยกัน 4 องศาให้เลือกนะครับ เริ่มตั้งแต่ loft 19 สำหรับใช้แทนเหล็ก 3 loft 22 สำหรับใช้แทนเหล็ก 4 loft 25 สำหรับใช้แทนเหล็ก 5 ไปจนถึง loft 28 สำหรับใช้แทนเหล็ก 6 สำหรับนักกอล์ฟที่สนใจเข้ามาทดสอบและเป็นเจ้าของอุปกรณ์ PXG สามารถจองเวลาล่วงหน้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 096-365-3665 หรือ Line Official ID @artofgolf โดยสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage Art of Golf Shop และ Instagram artofgolf_thailand ครับ